ไวยากรณ์แรก 즈음해서 เป็นการบอกเวลา นี่คำนามบอกเวลามีอะไรบ้าง เช่น สามโมง บ่ายบ่าย โอฮู โอจอน พวกนั้นเป็นคำบอกเวลา เช่นช่วงบ่าย ช่วงเช้า ช่วง ตอนกลางวัน ตอนเย็น ปีที่แล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นคำบอกเวลานะ จะใช้ 즈음해서 ไปเลย ซึ่งคำพวกนี้เป็นคำนาม คำกริยาที่มีตัวสะกดใช้ 을 즈음해서 นะ มี 을 คำกริยาไม่มีตัวสะกดล่ะ ใส่ 리을 เข้าไปแทนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง 태국에 이번 주 토요일쯤 해서 가려고 해요 เห็นไหม 토요일 คือวันเสาร์ วันเสาร์เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นเราใส่ 즈음해서 ไปได้เลย 태국에 이번 주 อาทิตย์นี้ วันเสาร์ 즈음해서 ประมาณวันเสาร์เนี่ย ตั้งใจว่าจะไปที่เทกุก ตั้งใจว่าจะไปที่เทกุกวันเสาร์นี้นะคะ ใส่ 즈음해서 ไปได้เลย ต่อมา 방학쯤에서 제주도에 갈 거예요 방학 방학 ก็เป็นคำกริยา เออโทษค่ะ เป็นคำนามที่บอกเวลาเหมือนกัน บวกกับ 즈음해서 ไปเลย 방학쯤에서 제주도에 갈 거예요 จะไปที่เชจูโดประมาณช่วงปิดเทอม เห็นไหมคะ บวกกับคำนามไปได้เลย ต่อมา 세 시쯤 해서 친구와 영화를 볼 겁니다. 세 시 ประมาณบ่ายสาม เซชีเป็นคำนามเหมือนกัน บวกกับ 즈음해서 นะคะ บวกไปได้เลย ตั้งใจอาจจะไปดูหนังกับเพื่อนเนี่ยประมาณบ่ายสามโมง ต่อมา 수업이 끝날 쯤에서 약속 장소에 갈 겁니다. 끝나다 ตัวนี้นะคะ 끝 มาจากคำนี้ รากศัพท์ 끝 ตัดดาออก 끝 นา ไม่มีตัวสะกดใส่อะไร ลีอึน จึม เฮ ซอ นะคะ อันนี้คือวิธีการใช้ ไม่มีตัวสะกดใส่ลีอึนจึมเฮซอไปได้เลย อ่ะ 약속 장소에 갈 겁니다 ประมาณเดี๋ยวคงช่วงประมาณหลังจากคาบจบเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปที่สถานที่นัดกันเลย อย่างนี้นะคะ นี่คือวิธีการใช้นะคะ ต่อมา 퇴근 시간쯤에서 퇴근 시간 อันนี้เป็นคำนามบอกเวลาว่าประมาณช่วงเลิก ช่วงเลิกงานนะคะ ใส่บวกกับ 즈음해서 ไปได้เลย เพราะเป็นคำกริยาเป็นคำนามที่บอกเวลาเฉยๆ 다시 전화하기로 해요 เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวเลิกงานก่อนเนี่ย จะโทรหาแล้วกันนี่นะคะนี่วิธีการใช้ 즈음해서 เนาะ ถัดมา 지나 않는가 지나 않는가 않는가요 ก็ได้นะ ถ้าสุภาพนะคะ 않는가요 จะไม่จุดๆหรอ อย่างนี้ ไปดูประโยคตัวอย่างกันดีกว่า อ่ะ ตัวอย่างบอกว่า 이번 시험에 혹시 나 혼자만 떨어지지나 않을까 걱정이에요 이번 시험 ก็คือการสอบครั้งนี้ 혹시 ไม่ทราบว่าไม่แน่ใจ 나 혼자만 ฉันคนเดียว ตลอด 떨어지다 คือสอบตก 떨어지다 อันนี้คือรากศัพท์นะคะ 떨어지다 ตัดดาออกเหลือตอนลอจีอ่ะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ช่างไม่สนใจใส่จีนาอันนึนก็ไปเลยเห็นไหม걱정이에요ฉันเป็นห่วงว่าฉันคนเดียวไหมเนี่ยที่จะทำไมตกข้อสอบครั้งนี้ในการสอบครั้งนี้ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่จะสอบตก 비가 와서 파전을 만들려고 하는데 밀가루 반죽이 너무 질지나 않을까 모르겠어요. ไปหรือเปล่าอ่ะ밀가루เนี่ย 반죽이 너무 질지나 않을까 모르겠어요. 질 อะไรดี 질 다 질다 질다 ตัดดาออกเหลือจิลคำเดียว มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ช่างไม่สนใจใส่จีนาอันนึลกาอืมฝนตกเนี่ยก็เลยตั้งใจว่าจะทำผ้าจอนผ้าจอนคืออะไรคะพิซซ่าเกาหลีนะเนี่ยตั้งใจว่าจะทำผ้าจอนนะแต่ว่าแป้งเนี่ยมันแฉะไปหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจ การใช้ไวยากรณ์นี้คือเมื่อเรารู้สึกมีความกังวลอะไรสักอย่างเราจะใช้แบบกังวลด้วยไม่แน่ใจด้วยแบบนี้นะคะจะใช้กรณีนั้นกรณีจริงๆเรายากนะคะออกมาในข้อสอบโทปิกสองค่อนข้างเยอะแต่มา 비라도 오지나 오지나 않을까 걱정이에요. 오다 오다 นะคะตัดดาออกเหลือโอคำเดียวมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ช่างใส่จีนาอันนึนก็อันนึนกาไปนะคะพี่ก็พี่ระโดจีนาอันนึนกา걱정이에요เป็นกังวลว่าฝนจะตกหรือเปล่าเฮ้ยฝนตกปะเนี่ยอย่างนี้นะคะต่อมา 작년처럼 길이 막히지나 않을까 벌써부터 걱정이에요. 막히다 แปลว่าติดเนาะ 막히다 เหลืออ่ากลายเป็นมักคีมีตัวสะกดหรือไม่มีไม่ต้องสนใจใส่จีนาอันนึลกาอ่ะเนี่ย 작년처럼เหมือนปีที่แล้วเนี่ย 길이 막히지나 않을까 벌써부터 벌써부터 걱정이에요. เริ่มเป็นห่วงแล้วเนี่ยว่ารถจะติดเหมือนปีที่แล้วไหมนี่นะคะปีใหม่เชียงใหม่โอ้โหนะสุดยอดไปเลยนะคะอันนี้เป็นวิธีการใช้อย่างง่ายของไวยากรณ์นี้ ไวยากรณ์ถัดมาคือ 지 그래요 จุดๆๆไม่ดีกว่าเหรอ ไวยากรณ์นี้มักใช้เมื่อต้องการจะแนะนำอะไรให้แก่ใครสักอย่าง จะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ตามไม่เกี่ยว สามารถใช้ไวยากรณ์นี้ตามหลังคำกริยาไปได้เลย อย่างเช่น เช่น อย่างเช่น 너무 피곤하면 좀 쉬지 그래요 ถ้าเหนื่อยมากก็พักหน่อยไหมล่ะ อย่างนี้นะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนการแนะนำว่าพักสิ ทำอะไรสักอย่างสิ ฉันแนะนำให้เธอทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ 쉬다 쉬다 ตัดดาออกเหลือแค่ชี มีตัวสะกดหรือไม่มีก็ช่างไม่สนใจใส่ 지 그래요 อืม 좀 쉬지 그래요 ก็พักหน่อยสิ แบบนี้นะคะ ถ้าเหนื่อยมากก็พักสักหน่อย อ่ะ ต่อมา 밖이 시끄러우면 문을 닫지 그래요 문을 닫다 닫 다 อ่ะ ตัดดาออกนะคะ เหลือทัดคำเดียว มีตัวสะกดหรือไม่มีก็ช่างไม่สนใจใส่ 지 그래요 ถ้าข้างนอก ถ้าข้างนอกเนี่ยมันเสียงดังก็ปิดประตูมันซะเลยสิ ปิดหน้าต่างซะเลยสิ ช่างมุนนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่มุนนะคะ ช่างมุน ขออภัยค่ะ ตรงนี้เป็นช่างมุนนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่มุน ขอโทษด้วยค่ะ อ่า ก็ปิดหน้าต่างซะสิ อย่างนี้นะคะ 창문을 닫지 그래요 ปิดหน้าต่างเลย อย่างนี้นะคะ ต่อมา 늦을 것 같으면 미리 전화라도 하지 그래요. 전화하다, 하다 ตัดดาออกเหลือหาคำเดียว มีตัวสะกดหรือเปล่าไม่สนใจใส่ 지 ขออนุญาตต่อตรงนี้ 지 그래요 อืม 늦을 것 같으면 ถ้ากลัวว่าจะไปสายหรือถ้าดูเหมือนว่าจะสายเนี่ย ก็มิดีมิดีคือล่วงหน้า 전화라도 하지 그래요 ก็โทรไปบอกเขาซะก่อนสิว่าจะสาย อย่างนี้นะคะ ต่อมา 마음에 안 들, 안 들면 바꾸지 그래요 ไม่ถูกใจก็เปลี่ยนเลยสิคะ พากูดา 바꾸지 그래요 ตัดดาออกก็คือเหลือแค่พากู มีตัวสะกดหรือเปล่าไม่สนใจใส่ 지 그래요 ก็เปลี่ยนซะเลยสิคะ นี้นะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็เปลี่ยนดี นี้นะ ต่อมา 몸이 안 좋으면 약을 먹고 쉬지 그래요 คำนี้ 쉬다 เหมือนเดิม 쉬다 쉬지 그래요 ตัดดาออกเป็นเหลือแค่ชี มีตัวสะกดหรือเปล่าไม่รู้ไม่สนใจใส่ 지 그래요 ไปเลยนะคะ ถ้าร่างกายไม่ดีถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็กินยาแล้วก็นอนซะสิคะ 좀처럼하고 부정 ผู้จองคือคำที่ใช้ในแง่ลบคำปฏิเสธนะคะ เช่นไม่บ่อยไม่ค่อยไม่มาก ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่อะไรอะไรอย่างนี้นะคะ คือต้องมีคำว่าไม่คือต้องมีการปฏิเสธว่างั้นเถอะ เช่น 성격이 워낙 낙천적이어서 그런지 좀처럼 화를 내는 일이 없어요 เป็นคนมองโลกในแง่ดีไงเลยไม่ค่อยมีเรื่องให้โมโห 워낙 อันนี้อย่างมากนะคะ 낙천적 คือการมองโลกในแง่ดี 그런지 좀처럼 นี่อันนี้คือไวยากรณ์ของเรา 좀처럼 일이 없어요 เห็นไหม 좀처럼 แล้วก็บวกกับ ประโยคนี้แล้วก็บอกว่า 없어요 ไม่ค่อยมีเรื่องไม่ ไม่มีเรื่องให้ต้องโมโหหรือต้องอารมณ์เสีย เพราะว่าเป็นทำไมคะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมาก แบบนี้นะคะต่อมา 평생을 마라톤으로 단련된 몸이라 그런지 좀처럼 잔병 치레도 하지 않으세요. 잔병 치레도 라도 아 잔병 치레도 하지 않으세요 ก็คือทำไมคะอ่ะเดี๋ยวอธิบายไวยากรณ์ก่อน 좀처럼อยู่ตรงนี้ เพราะว่าทำอย่างนี้ไง 좀처럼 하지 않으세요 เห็นไหมก็จะบอกว่า เพราะว่าทำไมคะวิ่งเป็นร่างกายที่วิ่งมาราธอนเนี่ยมาตลอดชีวิตใช่ไหมล่ะดังนั้นจึงไม่มีการป่วยบ่อยๆไม่ค่อยป่วยเป็นร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองจึงไม่ค่อยป่วยเนาะ 하지 않으세요 รูปปฏิเสธ 없어요 รูปปฏิเสธ 지 않으세요 지 않다 นี่นะคะ ต่อมา 무슨 일인지 물어도 좀처럼 얘기를 하지 않아요. 좀처럼 지 않아요 รูปปฏิเสธ 지 않다 เออเนี่ยมีเรื่องอะไรไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรก็ไม่ยอมคุยด้วยเลยถามก็ไม่ยอมตอบนี่นะคะ ต่อมา 좀처럼 보이지 않은데 무슨 일이 있나 봐요. 좀처럼 แล้วก็ 보이지 않다 보이다 แปลว่าอะไรคะมองเห็นเห็นนะคะแปลว่าเห็นไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเห็นเลย 지 않다 ต้องมีเรื่องอะไรแน่เลย좀처럼 보이지 않은데 무슨 일이 있나 봐요 แล้วจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าประโยคถัดมาอ่าไวยากรณ์ถัดมานะคะผู้จองเหมือนเดิมชดชาโดแม้กระทั่ง ก็ไม่อย่างนี้นะคะ บวกกับผู้จองเหมือนเดิมคือการปฏิเสธนั่นเอง รูปปฏิเสธ ตัวอย่างเช่น อืม 나이가 들어서 그런지 전화번호조차 잘 외우지 못해요. 조차 ตรงนี้ ตรงนี้เป็นคำนามบวกกับ 조차 잘 외우지 못해요 เป็นผู้จองใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นรูปปฏิเสธ 나이가 들어서 เพราะว่าอายุมากแล้วสินะ ใช่ไหม แม้แต่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็ยังจำไม่ค่อยจะได้เลย นี่คะ จำไม่ค่อยจะได้เลย ต่อมา 목이 너무 아파서 물을 마시기조차 힘들어요. ตรงนี้เป็นคำนาม บวกกับ 조차 힘들어요 ก็คือรูปพูจองเหมือนกัน เป็นรูปปฏิเสธ รูปแง่ลบนะคะ ก็คือเจ็บคอมากขนาดน้ำเนี่ย ยังจะกินไม่ได้เลยนะ นี่ ต่อมา 그 사람 이름조차 몰라요 อันนี้เป็นรูปปฏิเสธเนาะ 이름 เป็นคำนามบวกกับ 조차 ที่แปลว่าแม้แต่ เออ แม้แต่ชื่อเขาอ่ะยังจำไม่ได้เลย ชื่อก็ยังไม่รู้จักเลย นี้นะคะ ต่อมา 같은 회사 동료조차 몰랐대요. 동료 คือเพื่อนร่วมงานเป็นคำนามบวกกับ 조차 แม้แต่เพื่อนร่วมงานบริษัทเดียวกันเนี่ยยังบอกว่าไม่รู้เลย ไม่รู้จักเลย อย่างนี้นะคะ 물조차 못 마실 정도래요. 물조차 물คือน้ำเป็นคำนามบวกกับ 조차 못 เป็นผู้จอง เออ แม้แต่น้ำเนี่ยยังกินไม่ได้เลย เขาบอกว่าเนี่ยแม้แต่น้ำยังดื่มไม่ได้เลย เจ็บคอมาก ด้วยกันถัดมา ชามยอน ไม่ใช่แปลว่าถ้านอนนะคะ แปลว่าอะไรอะไรต้องการ อ่า ถ้าต้องการอะไรอะไร ถ้าอยากจะทำอะไรอะไร 외국에서 공부하자면 어려움이 많이 많을 테니까 도움이 필요하면 언제든지 제게 연락하세요. Twitter ตอนนี้ Twitter ไม่ใช่อันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ Twitter อันนี้ KHEM KOREA อันนี้เหมือนกันนะคะ Twitter ไม่ใช่อันนี้แล้วเนาะ 외국에서 공부하자면 하자면 공부하다 ตัดดาออกเหลือแค่คงบูฮาไม่มีตัวสะกดใส่จามยอน จะมีหรือไม่มีไม่ต้องสนใจเนาะ ใส่ชามยอนไป อย่างนี้นะคะ ก็กลายเป็นคงบูฮาจามยอน ถ้าอยากจะเรียนที่ต่างประเทศเนี่ย มันมีเรื่องที่ลำบากเยอะแยะเลยนะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ติดต่อมาที่ฉันได้เลยก็คือ Twitter นี้ แบบนี้นะคะ เป็นต้น ต่อมา 남보다 조금이라도 앞서가자면 그만큼 남보다 몇 배로 노력해야 됩니다. อ่า 남보다 กว่าคนอื่น 조금이라도 앞서가 앞서가자면 앞서가다 ก้าวหน้านำหรือเหนือนั่นเอง อับซอคาตัดดาออกแล้วเนาะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ช่างไม่สนใจใส่ชา ยอนเข้าไปอ่ะ ถ้าอยากจะไปอยู่อยากจะก้าวหน้าอยากจะเหนือกว่าผู้อื่นแม้สักนิดนึงก็ตามเนี่ย คือมันคือ남보다 몇 배로 노력해야 됩니다 ต้องทำไมคะพยายามหลายเท่าต้องพยายามอีกกี่เท่ามากกว่าคนอื่นเท่าที่เราต้องการ ยิ่งเราอยากไปอยู่เหนือคนอื่นเท่าไหร่เรายิ่งต้องพยายามมากเท่านั้นอย่างนี้นะคะประโยคนี้ ต่อมา 걱정하자면 한두 가지가 아닐 거예요. 걱정하다 ตัดดาออกเป็นคอก จอง ห้า มีตัวสะกดหรือเปล่าไม่รู้ไม่สนใจใส่ชามยอนไปได้เลยอ่ะ걱정하자면 한두 한두 가지가 아닌 거예요. ถ้าจะให้เป็นห่วงนะถ้าจะอยากเป็นห่วงหรือถ้าต้องการเป็นห่วงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสองเรื่องแน่นอนต้องมีมากกว่านั้นนี่นะคะ ต่อมา 여기서 가장 빨리 가자면 도시고속도로를 타는 게 좋아요. 가다 가자면 ตัดดาออกนะคะเหลือคาคำเดียวมีตัวสะกดไหมไม่สนใจใส่ชา มยอนไปเลย อ่ะ 여기서 가장 빨리 가자면ถ้าต้องการไปให้เร็วที่สุดจากที่นี่ อ่ะการขึ้นรถ โคโซโตโรการขึ้นทางด่วนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ขึ้นทางด่วนไปเลยค่ะอยากจะไปเร็วๆตอนนี้นะคะไวยากรณ์ถัดมา 이만저만 는 게 아니다 이만저만 는 게 아니다ไม่ใช่เรื่อง แค่นิดๆเท่านั้นอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะเนี่ยอย่างนี้ถ้ามีคำถ้าคำกริยาเนี่ยมีตัวสะกดคำนามก่อนเนาะคำนาม มีตัวสะกดใช้อีมันชอมันอ่ะคำคำนามเนี่ยคือใช้อีมันชอมันไปเลยแต่ถ้าสมมติว่าคำกริยาที่มีตัวสะกดใช้นึนอีมันชอมันอึนเกอานีดาเห็นไหมนึนอึนเกอานีดาถ้าเป็นคำกริยาที่ไม่มีตัวสะกดล่ะใส่นึนเกอานีดา 이번 일에 대해 의사들을 이만저만 못마땅하게 여기는 여기는 게 아닙니다. 이번 일에 대해 เกี่ยวกับงานในครั้งนี้ 이사들을กรรมการเนี่ยพวกกรรมการเนี่ย이만저만 못마땅하게 못마땅하다แปลว่าไม่พอใจ 여기는 게 아니다 이만저만ก็คือ ไม่ได้ไม่พอใจแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้มีแค่นิดเดียวนะแบบนี้นะคะ 이만저만 이만저만 못마땅하게 여기는 거เรียกว่ายอกีไม่ได้แปลว่าที่นี่นะคะ แปลว่าเรียกว่า ไม่ใช่เล็กน้อยเลยทีเดียวแบบนี้ หมายยอกีนึน 여기다 ตัดดาออก ยอกีไม่มีตัวสะกดดังนั้นจึงใส่นึนเกอานีดาอ่ะ 여기는 게 아니라 นะไม่ได้พอใจแค่นิดเดียวนะ ไม่ไม่ใช่ไม่พอใจแค่นิดเดียวนะ ไม่พอใจอีกหลายเรื่องแบบนี้นะคะ ต่อมา 직장이 적성에 맞지 않아 고민이 이만저만이 아닙니다. 직장이คือการทำงาน 적성에 ความถนัด 맞지 않아 고민이 고민คือความกังวล 이만저만เล็กๆน้อยๆนะ 아닙니다 เออ คือการทำงานเนี่ยมันไม่เหมาะกับ มันไม่เหมาะกับเอ่อผมไม่ถนัดเลย ก็เลยแบบมีความกังวลค่อนข้างมาก แบบนี้นะคะ 조종사가 되려면 이만저만 까다로운 게 아닙니다. ถ้าทำไมคะต้องการเป็นนักบินเนี่ย 이만저만เล็กๆน้อยๆ 까다로운 거ก็คือเรื่องยุ่งยากหลายสิ่งหลายอย่างเรื่องวุ่นวายอย่างนี้คะมาจากคำว่าคาตาลบตาตัดดาออกเปลี่ยนรูปเป็นคาตาโลใช่ไหมเปลี่ยนพีอึบเป็นอูอูใช่ไหมคะเมื่อลงท้ายด้วยอูแล้วอูไม่มีตัวสะกดจึงใส่นีอึนเกเข้าไปแล้วก็ใส่อานีดาใช่ไหมล่ะคาตาโรอุนเกอานีดาถ้าต้องการเป็นนักบินนะไม่ใช่ต้องมีเรื่องจัดการเยอะแบบนี้นะคะ이만저만 인기가 있는 게 아닙니다. 이만저만 인기가 있는 게 아닙니다. ไม่ได้มีชื่อเสียงแค่นิดเดียว이만저만 있는 게 아니다 ก็คือมีชื่อเสียงค่อนข้างมากนะคะ이만저만 인기가 있는 게 아니다. 이만저만 인기가 있는 게 아니다.